รู้แล้วจะอึ้ง7สัญญาณเหล่านี้ บอกว่าคุณกำลังฝันถึงอดีตชาติของตัวคุณเอง สวัสดีทุกท่านครับ ใครที่เคยอ่านนิยายออนไลน์ ในเว็บไซต์เด็กดีบ่อยๆคงพบผ่านหูผ่านตา นิยายแนวตายแล้วเกิดใหม่ หรือแนวย้อนเวลากลับไปในอดีต ที่มีสเพียบในคลังนิยายเด็กดีของเรา นิยายเหล่านี้ มักมีพล็อตเรื่องประมาณว่า ตัวละครตายไป เมื่อไปเกิดใหม่ ไม่ว่าจะต่างโลก หรือโลกเดิม ความทรงจำเก่าๆในอดีตชาติ ก็ดันติดตามตัวมา ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ ชวนให้พี่คิดถึงชีวิตของคนเราเลยครับ ตามความเชื่อของศาสนาพุทธที่เคยอ่านมา เข้าใจได้ว่า คนเราเกิดมาเพราะกรรมในอดีตชาติที่ได้ทำเอาไว้ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว สะสมวนไปจนเกิดมาเป็นเรา ซึ่งเมื่อตายไป ก็ต้องชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้ในภพใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้ ไม่มีที่สุดสิ้น จนกว่าจะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ นั่นหมายถึงจิตของเรา เกิดแล้วดับมาหลายภพหลายชาติ เท่ากับว่า คนเราทุกคนมีอดีตชาติเหมือนกันทุกคน เพียงแต่ว่า เราสามารถจดจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ ต่างจากนิยายสมัยนี้ ที่ได้รับความทรงจำมาเต็มร้อย ความทรงจำจากอดีตชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เราตื่นอยู่ แต่ส่วนใหญ่ มักปรากฏแจ่มชัดผ่านความฝัน บางทีก็เริ่มตอนเราเป็นเด็ก บางทีก็เริ่มตอนเป็นผู้ใหญ่ สลับสลับกันไป แน่นอนว่าเรื่องราว ฉากและสัญลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในความฝัน ล้วนเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราที่ได้สร้างขึ้นเอาไว้ แต่ประเด็นก็คือ อะไรคือความฝันปกติ แล้วอะไร คือความฝันที่เกี่ยวกับอดีตชาติล่ะ วันนี้ ผมจึงนำ7สัญญาณ ที่จะบอกว่า เรากำลังฝันถึงอดีตชาติของตัวเราเองมาฝากครับ เมื่อใครอยากนำไปใช้ประกอบในการเขียนนิยาย หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม จัดว่าลงล็อกเลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ เช็คลิสต์หน่อย เคยฝันถึงอดีตชาติของตัวเองหรือเปล่า ความฝันที่เกี่ยวข้องถึงอดีตชาติ มักลงรายละเอียดเยอะ เป็นความฝันที่ดูน่าเหลือเชื่อ มีเรื่องราวเป็นฉากๆราวกับภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง ที่โลดเล่นอยู่ในหัว เพราะความจริงแล้ว มันคือความทรงจำสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตเรา ที่ถูกเรียกออกมาตอนที่เราหลับ การระลึกถึงอดีตชาติในความฝัน เป็นวิธีการทั่วไป ที่ทำให้เราตระหนักว่า เรามีชีวิตในชาติก่อน ภพก่อน เมื่อเรานอนหลับ จิตใต้สำนึกของเราจะช่วยให้เราจำได้ว่า มีเหตุการณ์อะไรที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ส่วนใหญ่แล้ว เพื่อช่วยชี้นำ มันทำหน้าที่เป็นแนวทางที่ดีสำหรับชีวิตปัจจุบัน เป็นประสบการณ์ที่ช่วยเราเรียนรู้ และไม่ทำพลาดในสิ่งเดิม จิตใต้สำนึก ตัวเชื่อมโยงกับเรากับอดีต จิตใต้สำนึกของเราเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับอาณาจักรทางจิตวิญญาณ ดังนั้น ในขณะที่หลับ จิตสำนึกของเราหยุดพัก และจิตใต้สำนึกเข้ามาควบคุม หากเรานอนหลับทั้งที่อารมณ์ไม่ดี แต่ดันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกดีกับทุกๆอย่าง มันเป็นเพราะจิตใต้สำนึกที่ช่วยให้เราหยุดพักจากความคิด จากความผิดพลาด และความตึงเครียดในชีวิตประจำวัน 7 สัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังฝันถึงอดีตชาติของตัวเอง ฝันเห็นประวัติศาสตร์ เชื่อว่าทุกคนเคยฝัน โดยทั่วไปความฝันปกติ จะมีเพียงแค่สถานที่ ผู้คนและสิ่งต่างๆ ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ในชีวิตปัจจุบันของเรา ก็แง่ละครับ มันสมเหตุสมผลอยู่แล้ว เราฝันถึงสิ่งที่คุ้นเคย แต่จะรู้ได้ยังไงล่ะว่า เรากำลังเริ่มสัมผัสกับชีวิตในอดีต คำตอบง่ายๆก็คือ ความฝันนั้นเกี่ยวข้องกับฉากในประวัติศาสตร์ต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งกาย หรือช่วงเวลาที่ดูย้อนยุค ประหนึ่งว่ากำลังหลุดเข้าไปอยู่ในยุคสมัยกรุงศรี ในความเป็นจริง มันมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เราจะฝันถึงการอยู่ในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ รายละเอียดจะเด่นชัด และเราจะรู้สึกชัดเจนเลยว่า มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน 2. ตัวเราในความฝันไม่เห็นจะเหมือนกับตัวเองเลยสักนิด เคยฝันถึงบางสิ่งที่อยากจะเห็นมาก่อนไหม ฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผ่านสายตาของใครก็ไม่รู้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งความฝัน ว่าเราสวมบทเป็นใครบางคน ถ้าใช่ นี่แหละ คือสัญญาณว่าเรากำลังฝันถึงอดีตชาติ หากเราลองสังเกต ความฝันส่วนใหญ่ของเราจะให้ตัวเองเป็นมุมมองหลัก เราอาจจะอยู่ในร่างกายหรือหัวของตัวเอง ซึ่งกำลังมองออกไป และเฝ้าดูความฝันที่เกิดขึ้น ขณะที่เราเคลื่อนไหว แต่สำหรับการฝันถึงอดีตชาติ เราอาจจะมองเห็นตัวเองมีเพศ อายุ เชื้อชาติ ศาสนา และอื่นๆต่างออกไป 3. ฝันถึงเรื่องเดิมซ้ำๆไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความฝันแบบปกติ มักจะกระโดดจากฉากหนึ่งไปอีกฉากหนึ่ง แถมยังมีจังหวะที่ค่อนข้างเร็ว เวลาที่ต้องจดจำหรือเล่าความฝันให้คนอื่น ก็มักจะจำและเล่าแบบแรนดอม ไม่ค่อยเชื่อมโยงเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะคนส่วนใหญ่ ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวเอง ระดับจิตวิญญาณของเรา อย่างลึกซึ้งผ่านจิตใต้สำนึก ดังนั้น ความโกลาหลสับสนวุ่นวาย จึงเกิดขึ้นในความฝันของเรา ยกตัวอย่างเช่น เราฝันว่ากำลังทำความสะอาดห้องครัว จากนั้นอยู่ๆก็เดินผ่านประตู แล้วโผล่ไปอยู่ในปารีส และเห็นแฟนเก่าอยู่ที่นั่น นี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับความฝันปกติ ตรงกันข้าม เมื่อเราฝันถึงอดีตชาติ เหตุการณ์ต่างๆดูมีเหตุผลมากขึ้น และดูเหมือนว่าเราไม่สามารถจะควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ 4. ในความฝัน พฤติกรรมแปลกๆของเรา มักมีเหตุผลอยู่เสมอ บางคนอาจมีความเชื่อที่ดูไม่เข้าท่า หรือมีการกระทำบางอย่างที่สวนทางกับบุคลิกภาพ สิ่งเหล่านี้ อธิบายได้โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตของเรา ดังนั้น เมื่อเรามีความฝันเกี่ยวกับอดีตชาติ เราอาจทำตัวแปลกๆ หรือมีความเชื่อที่เปลี่ยนไป นั่นเป็นเพราะอดีตชาติ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและการกระทำของเรา 5. ปัญหาสุขภาพ หรือสภาวะทางอารมณ์ อธิบายได้ด้วยความฝัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ สภาวะอารมณ์ และสภาพร่างกายที่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างไม่มีสาเหตุสามารถอธิบายได้ ด้วยอดีตชาติ ซึ่งเราสามารถหาเหตุผลว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นในความฝัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นโรคข้อต่ออักเสบที่เข่าข้างหนึ่ง พยายามรักษาแล้วแต่ไม่เคยหาย ลองนอนหลับสิ คืนหนึ่งเราอาจฝันเห็นที่มาของโรคนี้ ผ่านอดีตชาติของเราก็ได้ หรือแม้กระทั่งนิสัยแย่ๆของเรา เช่นอารมณ์ขี้โมโห รวมทั้งความกลัว หรืออาการโฟเบีย ที่หาสาเหตุไม่ได้ ก็สามารถตอบได้ด้วยนะว่า มีต้นกำเนิดจากอะไร 6. บางสิ่งบางอย่างที่หายไป ได้รับการเติมเต็ม เคยรู้สึกเหมือนกับว่า มีบางสิ่งในชีวิตหายไปบ้างไหม มีหลายคนนะครับที่โตมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า บางสิ่งบางอย่างในชีวิต ได้ขาดหายไป บางคนสับสนว่า ทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ เหมือนอย่างที่คนอื่นเป็น หากสิ่งนี้ฟังดูเหมือนเรา อาจเป็นไปได้ว่า อดีตชาติสามารถอธิบายได้ว่า ทำไมความวิตกกังวล ความซึมเศร้า และความไม่พอใจ ถึงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา มันอาจจะเป็นกรรมเก่า หรือปัญหาบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ ที่เราประสบมาแต่อดีต แต่คำตอบทั้งหมดนี้ สามารถปรากฏในความฝัน ที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติของเรา ตื่นขึ้นมาทีรู้เลยว่า อะไรที่หายไป ข้อสุดท้าย ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเปลี่ยนไป หลังจากที่เราฝันถึงอดีตชาติ ทันทีที่เราตื่นขึ้นมา ร่างกายของเราจะบ่งชี้ให้เห็นว่า ความฝันนี้ไม่ปกติ มีบางอย่างที่ผิดแปลกไป เราจะสัมผัสได้ว่า พลังงานของความฝันนั้นแตกต่างจากความฝันทั่วไป ทันทีที่ตื่นขึ้น เราจะรู้ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญในความฝัน เราแทบไม่ลืมส่วนต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งฉาก เรื่องราว หรือสัญลักษณ์ ทุกอย่างล้วนตราตรึงอยู่ในใจ ปีแล้วปีเล่า ก็ยังคงจำมันได้ เพราะความฝันตราตรึงอยู่ในใจของเรา และไม่เคยหายไป ถ้าใครสามารถจำความฝันได้แม่น แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วละก็ แปลว่านั่นคือความฝัน ที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติของเรานะ